ต่างประเทศนะคะหลังจากที่ ในหลายประเทศนะคะในอาหรับแล้วก็แอฟริกาใต้เนี่ยก็มีเรื่องของประชาชนที่ลุกฮือขึ้นมาประท้วงแล้วก็โค่นล้มผู้นำที่ครองอำนาจมาหลายสิบปีด้วยกันทำให้ในวันนี้นะคะก็ มีทางกลุ่ม G8 นะคะหรือว่าผู้นำชาติอุตสาหกรรมชั้นนำ8ประเทศเนี่ยเขาก็จะประชุมร่วมกันที่เมืองโดวิลประเทศฝรั่งเศสในวันนี้นะคะก็จะมีผู้นำตุนิเซียอียิปต์และก็สันนิบาตอาหรับเข้าร่วมประชุมด้วย นะคะกลุ่มประเทศ G8 ก็มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในโลกอาหรับนั่นแหละโดยเฉพาะสหรัฐแล้วก็พันธมิตรนาโต้ได้ส่งกองกำลังเข้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่ลิเบียนานกว่า3เดือนแต่ว่าก็ยังไม่สามารถโค่นล้มประธานาธิบดีมูอัมมาร์กัดดาฟีได้นะคะส่วนสถานการณ์ประเทศอื่นอย่างเช่นเยเมนเนี่ยก็เลวร้ายลงเมื่อประธานาธิบดีอาลีอับดุลลาซาเล่ไม่ยอมก้าวลงจากอำนาจแล้วก็เริ่มใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงเหมือนกันล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐที่ไม่มีภารกิจสำคัญออกจากเยเมนเพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัยสถานการณ์ประท้วงที่รุนแรงก็ทำให้รัฐบาลเยเมนสั่งปิดสนามบินที่เมืองซาน่าเป็นสนามบินหลักของประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยนะคะก็เลยทำให้เที่ยวบินทั้งหมดเนี่ยต้องเปลี่ยนไปลงจอดที่สนามบินอื่นแทนด้วยนะคะ รัสเซียก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม G8 ก็คัดค้านปฏิบัติการของนาโต้อย่างชัดเจนด้วยขณะที่มหาอำนาจใหม่อย่างจีนและอินเดียก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของ G8 ก็มีเริ่มที่จะมามีบทบาทสำคัญในเวทีโลกแล้วเหมือนกันนะคะ ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐเขาก็บอกว่ามหาอำนาจใหม่อย่างจีนและอินเดียไม่อาจทำให้อิทธิพลของสหรัฐและยุโรปลดลงโอบามาบอกว่าสหรัฐและอังกฤษและพันธมิตรชาติประชาธิปไตยได้ร่วมกันจัดระเบียบโลกนะคะจึงทำให้ชาติมหาอำนาจ ขึ้นมามีบทบาทขึ้นได้ ฝรั่งเศสชาติเจ้าภาพ จัดการรักษาความปลอดภัยการประชุม G8 ครั้งนี้อย่างเข้มงวดที่สุดเลยหลังจากก็มีคำขู่ล้างแค้นหลังจากการเสียชีวิตของนายโอซามาบินลาเดนผู้นำเครือข่ายก่อการร้ายอัลกออิดะด้วยนะคะแล้วก็มีการระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า 12,000 นายนอกจากนี้เขาก็สั่งปิดถนนทุกสายเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตรก่อนถึงที่ประชุมด้วยประชาชนแล้วก็รถยนต์ที่มีบัตรอนุญาตเท่านั้นสามารถที่จะผ่านเข้าไปได้นะคะนอกจากนี้รัฐบาลฝรั่งเศสก็ต้องสั่งปิดน่านฟ้าที่เมืองโดวิลระหว่างการประชุมเป็นเวลา 2 วันด้วยก็ต้องมีมาตรการเข้มงวดรักษาความปลอดภัยเต็มที่เลยนะคะ
ปิดท้ายกัน